เรียบร้อยแล้วนะครับทางฟีฟ่าครับประกาศแล้วว่าห้ามขายแอลกอฮอล์ในสนามฟุตบอลโลกปลายปีนี้ครับที่ประเทศกาตาร์นะครับ ทางด้านของฟีฟ่าครับออกมาประกาศว่าในฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ครับจะไม่มีการจำหน่ายแอลกอฮอล์ในสนาม แต่ยังอนุญาตให้มีการดื่มในเขตสนามก่อนและหลังเกมได้นะครับหน่วยงานทั่วโลกครับให้รายละเอียดครั้งแรกเกี่ยวกับการจำหน่ายเบียร์หลังจากการเจรจาที่ละเอียดอ่อนตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากับทางการในรัฐอ่าวมุสลิมหัวโบราณนะครับ ประเด็นนี้ครับมีความสำคัญกับทางฟีฟ่าครับเนื่องจากบัดไวเซอร์ครับผู้ผลิตเบียร์ชื่อดังเนี่ยเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่มานานกว่า 3 ทศวรรษในขณะที่แฟนบอลก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปลายปีนี้โดยคาดว่าจะมีแฟนบอลหลั่งไหลเข้าประเทศมามากกว่า 1 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ แม้ทางฟีฟ่าก็ไม่ได้ยืนยันแต่โฆษกได้เน้นย้ำสำหรับผู้ที่ต้องการเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยแล้วในแถลงการของ FAP ครับทางโฆษกเนี่ยได้กล่าวว่าผู้ถือตั๋วเนี่ยจะสามารถเข้าถึงเบียร์ได้ภายในเขตสนามก่อนการแข่งขันและหลังสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย และขณะเดียวกันครับภายในสนามกีฬาเนี่ยจะมีเฉพาะเบียร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำอัดลมของบัดไวเซอร์เท่านั้นนะครับ ส่วนทางโคคาโคล่าครับอีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักเนี่ยจะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการจำหน่ายเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ในสนามทั้ง 8 แห่งสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกครับที่ประเทศมุสลิมนะครับก็คือประเทศกาตาร์นะครับโอ้โห จะเป็นยังไงครับเนี่ยมาดูกันหน่อยนะครับไม่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างเกมการแข่งขันนะครับในสนามกีฬานะครับโอ้โหต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โหจัดไปวัยรุ่นจัดไปครับผม